ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง เครื่อง ฉีดยานะครับเนาะฉีดยาพ่นยานะครับเนาะ เป็นเครื่องพ่นอเนกประสงค์นะครับพ่นปุ๋ยพ่นปุ๋ยน้ำนะครับเนาะ ของยิ่งเจริญ เกษตรนะครับเนาะ ของไอ้ ยิ่งเจริญเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตานะครับเนาะเป็น เครื่องฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ ถัง200 ลิตรเนาะเฮียเนาะเฮียถัง200 ลิตรครับ เป็นถัง200 ลิตรครับผม สองระบบเนาะเฮียสองระบบใช่ไหมครับเนี่ย สองระบบเนาะ สองระบบเด้อพี่น้องเด้อ ยืดแขนนะครับ แขนยืดกี่เมตรครับ แขนเนี่ยมันยืดได้กี่เมตรครับ6 เมตร 6 เมตรครับพี่น้องครับ เป็นแขนยืด6 เมตรหัวฉีดกี่หัวนะครับ หัวฉีดกี่หัว หัวฉีดเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6หัวฉีด6หัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งยืดเลยครับ อ๋อเนี่ยกางแขนออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หัวฉีด1 2 3 4 5 6 6หัวเด้อครับเด้อสำหรับระบบยืดแขน6 เมตรโอ้ตัวนี้กันเวลาลบต้นไม้เนาะครับเนาะพี่น้อง สวนตามต้นไม้เนี่ยมันก็จะงอพับเขาเองมันนะครับเนี่ยมัน ลบได้ครับผม อีกระบบหนึ่งก็เป็นระบบสายนะครับเนาะสาย เนี่ยครับระบบสาย เอาเบิ่งหน้าตากันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเครื่องฉีด ค่าย ยิ่งเจริญเกษตรกลเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งเจริญเกษตรกลนะครับผมอยู่อำเภอห้วยแถลงครับเป็นของดีของ เมืองโคราชอีก ที่หนึ่งนะครับเนาะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผม 0654234586 นะครับเนาะ 0891768054 เอากันชัดๆเลยครับ4เบอร์เลยครับเนาะ ไปถนัดตัวใดก็แคปหน้าจอไว้โทรติดต่อมึงเด้อพี่น้องเด้อ สินค้าเพิ่นก็มีหลายอย่างด้วยครับผม เป็นผานยก ผานยกล่องนะครับเนาะผานขุดมัน เนี่ยครับสังกัดยิ่งเจริญ ห้วยแถลงโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ผานขุดมัน เอามาเบิ่ง เครื่อง พ่นยาครับหน้าตารอๆตัวนี้ราคาครับราคาขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย หรือ โอ้ 25,000 ด้วยพี่น้องเด้อก็ ติดต่อสอบถามเขามาที่ได้ยิ่งเจริญกึ่งยิ่งเจริญนะครับพี่น้องเด้อ ยิ่งเจริญเกษตรกลครับผม เบอร์โทรก็ที่ให้ไปนะครับ 0654234586 ครับผม เป็นถัง200 ลิตรนะครับผม มียอยปั่นให้เนาะ
ครับแถมย่อยด้วยครับผม
ครับแถมยอยปั่นเพิ่นก็แถมให้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เป็นงานสวยงามครับพี่น้องกระทัดรัดครับ แขนยืด6 เมตรครับผม ราคา 25,000 25,000 พี่น้องมาตัวนี้เป็นแขนยืดเด้อพี่น้องนะ โอ้สปริง เก็บง่ายครับ เก็บง่ายพี่น้อง ไปชนต้นใหม่ชนต้อนี่มันก็พับเขาเองเลยนะครับน้องเฮา เนี่ยเก็บง่ายครับ ยืด6 เมตรครับ เป็น2ระบบครับถ้าเราบ่ใส่ระบบนี้เราก็ใส่ระบบทรายนะครับเด้อ ข้างบนนี่จะเป็นระบบทรายครับราคา 25,000 นะครับ ยิ่งเจริญการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อห้วยแถลง ครับผม อำเภอห้วยแถลงโคราชครับเป็นของดีเมืองโคราชอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถัง200 ลิตรนะครับเด้อ ถังหนึ่งนี่200เนี่ยผสมทีเดียว กี่ได้หลายไปไหนครับกี่ไร่
แล้วแต่เราจะปรับออกแต่มากที่ผมใช้ก็ประมาณ 4 ไร่
กี่ไร่เนาะ
4 ไร่
อ๋อ ปริมาณการฉีดก็ขึ้นอยู่ที่เขาปรับเนาะพี่น้องเนาะแต่มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ4 ไร่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
มันแล้วแต่เราจะเอายาลงมากลงน้อย
อ๋อแล้วก็แล้วแต่การใช้งานเนาะ
ครับแล้วแต่การ
การใช้ยาหน่อยหรือมากเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นกองนี่ยังครับเนี่ย
ครับนี่ก็ดักเศษฝุ่น
กอง อ๋อเป็นกองดักเศษฝุ่นนะครับพี่น้องเด้อมีกองดักเศษฝุ่นให้พร้อม
เศษละอองกัน การวิ่งเข้ามาในตัวปั๊ม
ฝุ่นในถังนะครับบ่สามารถที่เขาไปในปั๊มได้ครับผมปั๊มทน เป็น2ระบบครับถ้าเราไม่ใช่ตัวแขนนี่ เราก็ใช้ข้างบนใช่ไหมครับเราก็
ครับผม
ปิดเปิดอ๋อ
คลายน็อตออก เราจะใช้ตัวล่างแล้วก็คลายน็อตออก มี วาล์ว2ตัว นี่ครับ
อ๋อ
หักเข้าหัก
ก็คือถ้าเราจะใช้กับแขนเราก็เอาตัวนี้ขันเข้าแทนตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อเราเปลี่ยนสายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราจะใส่หัวสายตัวนี้
ถ้าเราไม่ใช้แขนเราก็ถอดน็อตออกแล้วก็ยกแขนออกก็ได้ใช้เฉพาะ
อ๋อ ถ้าเราบ่ใส่แขนนี่นะครับพี่น้องเขาสามารถถอดไว้ได้เนาะแต่บ่ถอดก็บ่เกะกะดอกครับคือสิบ่มีไผมันถอดเนาะ เพียงเราเปลี่ยนสายเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับจะเป็นในตัวหัวสายครับหัวสายเด้อ อาจจะมืดนิดนึงครับ ตัวนี้เพิ่นประกอบหัวสายไปถ้าเราจะบ่ใส่หัวสายเราใส่แขนนะครับเราก็ เปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยนสาย เข้านี่ครับ นะ25,000เด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งเจริญเกษตรกลนะครับผมอำเภอห้วยแถลงโคราชครับโคราช เนี่ย ก็ลองโทรติดต่อสอบถามเพิ่นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ065 423 4586ครับผม ของเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับผม เป็นริปเปอร์ตัดอ้อยนะครับเนาะ ริปเปอร์ตัดอ้อย อันตัดหญ้านะครับผมเครื่องไอ้ตัดหญ้านะครับผม ตัวนี้นะครับ
มีคาสปริงครับ
อันนี้คาดสปริงเอาไว้คาด
สปริงวัดกุ้งเอามาคาดในร่องห้อย
อ๋อไปคาดในร่องอ้อยเนาะ
กำจัดวัชพืช
อ๋อเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเนาะครับเนาะมีรถไถแทรกเตอร์หาอุปกรณ์ต่อพ่วง ก็ สอบถามเพิ่นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งเจริญเกษตรกลนะครับผม อำเภอห้วยแถลง โคราชนะครับผม หรือโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ 0654234586 ครับผม เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะ พาไปดูคลิปการทำงานของเครื่องนี้เนาะครับเนาะ เนี่ย ขอบคุณที่ เขามารับชมเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนที่อำลาพาจากพาไปเบิ่งคลิปก็ ขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับเนาะ กดไลค์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ ก็ ให้เบอร์โทรอีกทีนึงครับก่อนไปเบิ่งคลิปกันนะครับ 0654234586 ครับ 0654234586 ยิ่งเจริญเกษตรกลเด้อพี่น้องเด้ออำเภอห้วยแถลงโคราชครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
สองหัวสายนะครับ อันนี้รถสาธิตล้อสูง สวิงได้เกือบถึงคนขับครับ
โอ้ เฮ้ย